สำหรับคลิปนี้นะครับผมบอกได้เลยว่าต้องถูกใจวัยรุ่นนะครับแล้วก็คนที่ทำงานทางด้าน Creative Design นะครับหลายๆคนแน่นอนนะครับเพราะว่าในคลิปนี้นะครับผมจะมาพูดเกี่ยวกับเว็บไซต์หนึ่งนะครับที่ช่วยทำให้งานแบบดีไซน์นะครับหรือว่าการออกแบบกราฟิกต่างๆนะครับง่ายขึ้นแล้วก็สวยงามมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับซึ่งนั่นก็คือเว็บไซต์ canva.com นะครับผม canva.com นะครับเป็นเว็บไซต์ที่ช่วยเรานะครับออกแบบงานดีไซน์นะครับซึ่งมีหลากหลายเทมเพลตเลยนะครับมีหลากหลายชนิดมาก ซึ่งเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับเว็บไซต์แล้วก็จะพาเป็นสาธิตนะครับให้ดูได้ว่าเอ๊ะมันใช้งานยังไงนะครับผมเพราะฉะนั้นนะครับผมเราไปดูกันเลยครับกับตอนที่มีชื่อว่าสร้างสรรค์งานดีไซน์สุดเก๋ด้วย canva.com ครับผมไปดูกันเลยครับ
ก่อนอื่นนะครับเราก็เข้ามาที่ Google ก่อนเลยนะครับผมแล้วก็ Search นะครับค้นหา canva.com นะครับ Canva เฉยๆก็ได้นะครับผมแล้วก็ Enter ไป ก็คือเข้าไปที่ www.canva.com เลยนะครับผมคลิกเข้าไปนะครับ ใน CANVA นะครับก็จะมี เป็นเทมเพลตนะครับหลายอย่างเลยนะครับถ้าเราได้เข้ามาดูเนาะเขามีอะไรบ้างนะครับ นะครับเราสามารถมาดูตรงนี้ได้นะครับเทมเพลตของที่ CANVA มีให้นะครับผมก็อย่างเช่นในกลุ่มของโซเชียลมีเดียนะครับไม่ว่าจะสร้าง story นะครับหรือสร้างโพสต์ใน Instagram Facebook YouTube นะครับเป็นส่วนของการทำบัตรเชิญนะครับทำการ์ดต่างๆทำเรซูเม่ก็มีนะครับผม หรือแม้กระทั่งทำพิมพ์ลายเสื้อเชิ้ตนะครับมีPresentation นะครับทำเว็บไซต์ทำโลโก้ทำ Business Card นะครับ แล้วมีพวกใบปลิวอย่างอื่นอีกเยอะแยะเลยนะครับอินโฟกราฟิกนะครับผมจดหมาย มีทางด้านสำหรับการเตรียมงานการสอนนะครับการศึกษาด้วยเช่น แผนการสอนนะครับเป็น worksheet นะครับผม แล้วก็อื่นๆอีกมากมายนะครับที่ให้เรา สามารถสร้างสรรค์ดีไซน์งานได้นะครับผม คราวนี้นะครับเรามาลองดูกันดีกว่าว่าถ้าเรา จะทำงานสักชิ้นหนึ่งเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวในคลิปนี้นะครับผมจะสาธิตด้วยสร้าง Presentation เนาะ แล้วก็คลิกเข้าไปนะครับ แล้วก็นี่เป็นหน้าตานะครับเมื่อเราคลิกเข้าไปแล้วนะครับ ฟีเจอร์ที่ CANVA มีให้นะครับก็จะมี เทมเพลตนะครับก็คือเทมเพลตให้เราเลือกได้เลยแบบสำเร็จรูปนะครับผมหรือเราอาจจะอัปโหลดพวกรูปภาพนะครับอัปโหลดวิดีโออัปโหลดเพลงเข้ามาเองก็ได้นะครับ หรือว่าจะใช้เป็นรูปภาพที่ CANVA มีให้ก็ได้นะครับผม แล้วก็มีพวก เป็น element นะครับเช่นภาพผมเรียกไม่ถูกเป็นพวกภาพเวกเตอร์นะครับเป็น ยังไงอะเป็นลายนะครับเป็นเส้น เป็นรูปร่างนะครับ เป็นพวกสติกเกอร์โอ้ย มีการสร้าง text นะครับคือข้อความจะข้อความแบบปกติก็ได้นะครับ หรือจะเป็นแบบพวก art ศิลปะหน่อยก็มีนะครับผมเราเลือกได้ นะครับเพลงเขาก็มีให้นะครับผม แล้วก็มีวิดีโอเหมือนกันนะครับที่ CANVA มีให้นะครับ แล้วก็ background นะครับ background เป็นภาพพื้นหลัง นะครับผมอ่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มสร้างนะครับ PowerPoint สักอันหนึ่งก่อนเนาะโอเคนะครับ เดี๋ยวผมขอใช้เป็น ตัวอย่างอันนี้แล้วกันเนาะ ก็ เป็นโอเคนะครับผม ถ้าเราจะแก้นะครับก็ผมขอใช้คำว่า นี่แล้วกันนะครับ เราสามารถเปลี่ยนฟอนต์ได้นะครับผม ตรงนี้นะครับสามารถเลือกฟอนต์ได้เลยนะครับผม นะครับ แบบนี้นะครับผม หรือเราสามารถเลือกเอฟเฟกต์ของฟอนต์ก็ได้นะครับ อย่างนี้ เป็นต้นนะครับผม แล้วก็มีสีนะครับ แต่อีก นะครับผม แล้วอีกใส่รูปภาพนะครับผมเลือก สุ่มๆมาแล้วกันเนาะ อย่างนี้นะครับ ใส่ element ผมใส่ <laughs> มั่วๆไปนะ ซึ่งตรง element นะครับ อย่างนี้เราสามารถ เลือกเปลี่ยนสีเองได้ด้วยนะครับ ถ้าเรามาดูมุมนี้นะครับ เช่น เสือนะครับ ลายดำมาไม่เอา ผมจะเอาลายเขียว <laughs> แล้วก็ตัวสี ฟ้าแล้วกันนะครับ อย่างนี้ก็ได้นะครับผม คราวนี้มาตรง text บ้างนะครับผม ก็ ถ้าเป็น text ธรรมดานะครับ ก็ใช้แบบ3อันนี้นะครับผม เช่น ลงนี้นะ ถ้าเป็น ภาษาไทยบ้าง หรือนะครับ text แบบ art แบบอื่นมั่งนะครับอ่ะลอง อันนี้แล้วกันเชียร์ นี่นะครับผม เราจะเปลี่ยนเอฟเฟกนะครับก็ได้ curve นะครับเป็น แบบนี้นะครับ แล้วแต่นะครับตามใจเราเลย อะไรได้อีกเยอะแยะเลยนะครับ โอเค ใส่เพลงนะครับก็ได้ ผมลองใส่อันนี้นะ ก็คลิกนะครับแล้วก็ลากเข้ามาเลย เมื่อกี้ไปเพลงแล้วใช่ไหมครับ ต่อไปวิดีโอบ้าง วิดีโอก็ เพจใหม่แล้วกันนะ หน้าใหม่นะครับ เอาเป็นอันนี้แล้วกันอะไรไม่รู้ <laughs> นะครับ นี่นะครับ หรือ background นะครับ background ก็ภาพพื้นหลังนะครับ เราสามารถเปลี่ยนได้นะครับ เช่น นี่ผมเปลี่ยนภาพพื้นหลังไปนะครับ เป็นภาพด้านหลังนะครับผม แล้วก็นี่เป็นตัวอย่างนะครับ อาจจะแบบมั่วซั่วไม่สวยหน่อยเนาะ นะครับของการสร้าง PowerPoint นะครับ Presentation ใน canva.com นะครับผม ซึ่ง เขายังมีอีกหลากหลายนะครับ หลากหลายเทมเพลตหลากหลาย งานดีไซน์นะครับผม ซึ่งถ้าใครสนใจนะครับ เขาก็มีแบบ เป็นวิดีโอ tutorial ให้เราสามารถเข้าไปศึกษาด้วยตนเองได้ด้วยนะครับ เข้ามาตรงนี้นะครับบนด้านบนมาที่ Learn นะครับ ก็จะมีแบบเริ่มต้นนะครับ ว่าทำยังไงนะครับ หรือว่า มีเป็นคอร์สแล้วก็เป็นแบบวิดีโอ tutorial สอนเลยก็มีนะครับผม นะครับ ก็ถือว่า ฟีเจอร์นะครับถือดีไซน์ของเขาเนี่ยถือว่าเก๋มากเลยนะสวยมากเลยนะครับ ก็ผมก็แนะนำนะครับให้ลองเข้าไป เล่นดูนะครับกับ canva.com เนาะ
และนี่คือทั้งหมดของคลิปนี้นะครับผม ถ้าใครชื่นชอบสาระความรู้ดีๆแบบนี้นะครับ สามารถติดตามได้ที่ Facebook และก็ YouTube Paulpawit Edu Journey นะครับ หรือถ้าใครสนใจจะอ่านเป็นบทความเชิงวิชาการเลย สามารถเข้าไปอ่านได้ในเว็บไซต์ www.paulpawit.com นะครับผม ก็เราพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอให้ทุกคนโชคดี สวัสดีครับ